แล้วเราก็ประสบความสำเร็จนะคะ เสื้อฟ้าลูกครับ
ติดต้นไม้
เอาพี่น้อง บ่ไหวแล้วพี่น้อง <laughs> ต้องพักกินน้ำกินท่าแล้ว บ่ไหวแล้วพี่น้อง โอ้ พุ่นอยู่พุ่น ศูนย์อยู่พุ่น เอ้ย ไหวไหวพี่น้อง ถึงเป่าน้ำเอากันแล้ว สถานที่จังได๋จะบ่กว้างพิลึกไปแล้ว โอเค พักกินข้าวกินน้ำก่อนนะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวไปต่อ โอ้ ในส่วนนี้เป็นคาปิบาร่า
ไม่เห็นมีป้ายบอกเลย
โอ้ <laughs> เชื่องช้ากันนะ
เอาไหม เอาไหม
นี่เลยหมูเด้งครับผม ดูหน่อย
เจ๊ เจ๊
โยนนี่อย่าเอาใส่ปาก
มันกินหญ้า
โอ้
ถางหญ้า
กะปิปลาร้า
แรบแร
ฮู้ยพี่น้อง เห็นอยู่กลางโคกกลางป่านี่แล่นเด้อ โอ้ย อ๋อ ในโซนนี้สลอธเด้อพี่น้องเด้อ สลอธ โทษครับ
หมูหยอง หมูหยองหรือเปล่า มีตัวเดียวเหรอพี่ พี่อันนี้เหรอ พี่แก้ม
โอ้ยเนาะ เป็นตัวเดียว
มันงอน
이 수많은 흔적들이
실패.
이거 추가하는 거 아니야?
다른 곳으로.
계산이 될 것 같아.
อ่ะพี่น้อง ค่อนข้างที่จะเมื่อยแล้วครับ ในโซนนี้ โซนอะไรเนี่ย โซนยีราฟ โอ้ พี่น้อง โซนยีราฟ
เขาจะเอาแต่ใบ
โทษครับ เข้าไปเลย กินลาบด้วยพี่น้องนะ
โอ้โหโอ้โหเลย เออชิ้นแรกลิ้นรอนะรู้ป่ะโอ้โห
อีลิงนี่ก็ไปทุกที่เลยอีเหี้ยแย่งอาหารชาวบ้านชาวช่อง
เออดูวิชีเลิศนะ วิชีม้วนลิ้นเออนั่น
โทษครับ
โอ้โห โอ้โห
ชอบนะ
อ๋อ
놓으면 이렇게 떨어지는데?
주고 있어야 돼? 이렇게 먹어야 돼?
아, 이렇게 먹는 거야.
이렇게 먹는 거야? 오케이.
เอาอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยยาวมันอย่างนี้เลยเอาหัวมันอย่างนี้เลยบ๊อบ
โอ้ แต่ว่าจะตื่น หลับต่อ อ้าว หลับซะแล้ว ไฮยีน่าได้พี่น้องด้วยเนี่ย เออ โอ้นี่มีสองตัวจริงๆด้วย
ตัวครับตัวผู้อันนี้ตัวเมียครับตัวใหญ่ ผู้ก็เล็ก
โอ้โห
อันนี้เติ้ลเดี่ยวครับ วิ่งครับโดดมาวิ่งพร้อมกันไม่ต้องกลัวครับ
มันดุไหมอะครับ
ไม่โดดหรอกครับ ไม่โดดครับไม่สามารถโดดได้พร้อมกัน
<laughs>
แต่ผมต้องไปก่อนแล้ว
โอ้ โอ้มีสองตัว
เออ หมูเด้งหลับเราก็โชว์หน่อยดิ
อันนี้พี่เป็นคนเลี้ยงดูแล
ใช่ครับ
โซนนี้เป็นของเต่าโซกาตาเลยพี่น้อง เต่าเต่าเต่า โอ้ โหนี่ตัวหนึ่งพี่น้อง ส่วนเต่าเด้อพี่น้องเต่า เต่าอย่างอันนี้บ่มีป้ายบ่ ตัวน้อยๆเต่า นี่โซนนี้เป็นโซนแรดเด้อพี่น้องเด้อแรด แรดแรด Sorry.
Шрёдер, да? Ну что ты? Жуешь, да? Давай
โอเค ไปโซนอื่นต่อพี่น้อง ในส่วนนี้เขาเจ้ามี แผนที่เบิ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อโซนใดเป็นโซนใดเด้อพี่น้องเด้อ ค่อนข้างที่จะ บอกได้เลยพี่น้อง ถ้ามาต้องเตรียมน้ำเตรียมขนมเตรียมหยัง ขาดบ่ได้ครับน้ำขนมปัง โอเคพี่ไปต่อครับ พี่น้องต่อครับในโซนนี้คือ เกาะลีเมอร์ หางแหวนเด้อพี่น้องเด้อ คืออะไรเนาะ ลิงบ่ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งพี่น้อง
ลีเมอร์สวย
ลิงบ่ ใช่เนาะโอ้พูนพี่น้อง พูดอะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวผมใส่กล่องซูมให้พี่น้องเบิ่ง อ๋อในกลุ่มของลิงเด้อพี่น้องเด้อ หรือเปล่าเป็นในกลุ่มของลิงหรือเปล่า <laughs> บ่แน่ใจพี่น้อง เอิ้นว่าลีเมอร์ พู้น เจ้าหน้าที่เพิ่นมาให้อาหารหรือเปล่า โอ้พี่น้อง จักโตนี่โอ้หลายโตอยู่เด้พี่น้อง เต็มตึกนึง เจ้าหน้าที่ให้อาหารหรือเปล่าเนี่ย โอเคพี่น้อง ไปกันต่อครับ
ถ้ามันเปิดจะเข้าไปไหนได้
มันจะเป็นแพก็ล่องมา
ล่องมาหาเหรอ
ใช่แล้วเรามาอยู่กลาง เฮ้ยไอ้นะพุธ เสาร์อาทิตย์
จันทร์พฤหัสศุกร์
ตัวอะไรอลิส
มาดากัสการ์ ชื่ออะไร
ตัวลีเมอร์ครับ
ลีเมอร์
ลีเมอร์หางแหวน
ถ่ายรูปไหมอลิสแม่ถ่ายให้
โอ้พี่น้อง กิ้งก่ายักษ์ อีกัวน่าพี่น้อง อีกัวน่าตัวใหญ่ เขียวคืออยู่เนี่ย อ้าวโอ้ย อีกัวน่าก็มีแล้วพี่น้องเนี่ยเลย ต้นไม้โอดโตดอยู่ ตัวใหญ่มาก โอเค ไปกันต่อครับผม
น่าจะเป็นเบียร์แบ็คนะ
คือจำชื่อไม่ได้ละหรือว่าเขาชื่อว่าขาย เนี่ยอยู่ในนี้เต็มเลยอ่ะพี่โจ
มองด้วยหางตาด้วย
อ๋อแต่เราไม่เห็นตัวมันใช่ไหม
ไม่ได้เข้าไปดูใกล้ๆเลย
นี่แหละค่ะคือที่มาของไทยเพราะน้องจะเดินเรียนรู้ตามทางออกมาขึ้นเวทีแต่ถามว่าขึ้นเวทีแล้วมีโชว์กายกรรมไหมคะ ไม่ได้มาโชว์กายกรรมแต่จริงๆเขาแค่ออกมากินอา